ทำความรู้จักเจ้าหญิงมาเรีย-โอลิมเปียแห่งกรีซกลายเป็นสุดยอดนางแบบแฟชั่นตัวแม่ เจ้าหญิงมาเรีย-โอลิมเปียแห่งกรีซปัจจุบันมีพระชันษา ยี่สิบสี่ ปี เป็นพระธิดาองค์เดียวในเจ้าชายเปาโลส มกุฎราชกุมารแห่งกรีซและมารี-แชนทัล มิลเลอร์ พระชายาโดยเจ้าหญิงโอลิมเปียเป็นพระราชนัดดาในสมเด็จพระราชาธิบดีคอนสแตนตินที่สองแห่งกรีซ พระมหากษัตริย์พระองค์สุดท้ายแห่งกรีซ โดยเจ้าหญิงโอลิมเปียยังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับราชวงศ์อังกฤษ โดยมีเจ้าฟ้าชายชาลส์ เจ้าชายแห่งเวลส์ พระบิดาทูนหัว แม้ว่าเจ้าหญิงโอลิมเปียจะประสูติในนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา แต่เพียงไม่นานก็ทรงย้ายไปพำนักอยู่ในกรุงลอนดอนของอังกฤษกับครอบครัว ทำให้เติบโตและใช้ชีวิตวัยเด็กส่วนใหญ่ที่นั่น และทรงเข้าโรงเรียนประจำที่โรงเรียนวินเซอร์แลนด์ กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจ้าหญิงโอลิมเปียทรงย้ายกลับมาอยู่ที่นิวยอร์ก ก่อนจะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีด้านตลาดแฟชั่น มหาวิทยาลัยนิวยอร์ก และนอกจากจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของราชวงศ์กรีซแล้วนั้น เจ้าหญิงโอลิมเปียยังทรงเป็นที่รู้จักในฐานะนางแบบผู้สูงศักดิ์ มีสิริโฉมอันงดงามเป็นที่จับตามอง และมีวิถีชีวิตที่หรูหรา จนกลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลด้านแฟชั่น ซึ่งนอกจากพระองค์จะเป็นตัวแม่ด้านวงการแฟชั่นแล้ว เจ้าหญิงโอลิมเปียยังทรงเรียกได้ว่าเป็นเซเลบริตี้ตัวแม่ ทรงมีพระสหายเป็นศิลปินดาราที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากมาย อาทิ ป๊อปปี้ เดลวิน พาริส ฮิลตัน และนิกกี้ ฮิลตัน ที่ไปร่วมปาร์ตี้วันเกิดสุดหรูหราไฮโซที่คฤหาสน์คอสโวลในสหราชอาณาจักรอีกด้วย